คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ดิเขาให้ไปอยู่พุ่น
อาค่ะ
โอ้ไปไปนอนโรงพยาบาลเหรอครับปู่
ปู่บ่สำบายเลยบ่ค่อยพ้อเนาะจ้ะ
ครับก่อนอื่นกราบนมัสการ
กราบ
เขา
ปู่ครับ
นมัสการปู่ค่ะ
เออๆๆอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแรง
ช่วงเข้าโรงบาลนี่แม่น
อือฮึ
ช่วงเข้าโรงบาลเลขแม่น
มันได้นอนข้อยออกมาทั่วทั่วไปนอนน่ะดนตั่ว
ค่ะ
บ่ตึก3งวดเรียงอยู่ตรงนั้นน่ะ
สามงวดเรียงเลยเหรอครับปู่
3 งวดเรียงแล้ว
โอ้
เป็นจั่งใด
ตอนหลังมาจากนั้นมาอั่น
ไคแหน่แล้วบ่ปู่
อาการดีขึ้นแล้วเหรอครับปู่
มันก็ดีอยู่แต่มันสินัดไปนอนอีกว่ามันไปอด กินน้ำน้ำยาเขาแล้วสองเหยียกแต่สองทุ่มให้ฮอดหกทุ่ม
โอ้
พอดีจากหลังหมดนั้นแล้วจากหกทุ่มไปให้กินนั่นน้ำเปล่านั่นสองเหยียกให้ฮอดตีสี่
ค่ะ
ครับ
อืม
ว้ายกินยาเขาแล้วมันก็ระบายตั่ว
โอ
อืม
้
สิได้นอนหยังแล่นเข้าห้องน้ำอยู่หั้นตั่ววันนี้
เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ไข้ขึ้นบ่ปู่
มันก็ไคซุยามอะแต่ว่ามันบ่ได้เขายังนัด
อ๋อนัด
มันลำเขาไปถ่ายกล้องเบิ่งลำไส้อะนะ
นัดรักษาเรื่อยๆเนาะปู่เนาะ
อืม
มันมันเหลืออยู่อั่นกระเพาะลำไส้มันสิเป็นก้อนดำๆดอก
อืม ครับ
นี่ล่ะตัวนี้มัน เขาเขาย้านเป็นมะเร็งนั่นนะ
ค่ะ
อื
อืมเที่ยว
ม
ก็เลยเที่ยวไปส่อง
ไปไปเที่ยวนี้เขาให้อั่นจากหกทุ่มไปนี่บ่ให้กินน้ำเลยเดะบัดนี้
อืม
ครับ
โอ๊ยซั่วมันก็ซ้ำอดอีกอยู่ตั่วซั้นดอก เพราะว่าแต่น้ำเขานั่นถ้าอด
เขาจะส่องทางในเดะ
มันสิเอกซเรย์บัดนี้
โอ
ค่ะ
ตรวจเลือดเอกซเร้ย์
ครับ
มันเป็นแต่ละหมอ
เลยบ่พ้อปู่จักเที่ยเนาะ
มามาทีไรไม่เคยเจอปู่เลยตรงโอ้ปู่ไปโรงพยาบาล
อืม เซาไวไวเด้อค่ะปู่
ช่วงใดก็บ่เคยเบิ่ง
อืม
คือบ่ปรากฏว่าเห็นรถพวกเจ้ามาจักเที่ย
บ่เห็นแล้วปู่บ่อยู่
ครับสงสัยมาช่วงปู่ไม่อยู่แล้วครับ
อืม
ฝันดีบ่ปู่งวดนี้
มันฝันอยู่ดอกมันบ่เป็นเลข
หือ
แต่มีแต่ผู้อื่นฝัน
โอ้
ฝันจั่งใดปู่
โอ้ฝันยังไงครับปู่ครับ
คือว่าบ่เป็นเลข
ผู้อั่นยายในบ้านยายบ้านนี่ล่ะเลาฝันเห็นแต่แม่ไปเห็นแม่มันใดมันนั่นเออเลาฝันยามใดมันออกข้อยก็เคยเว้าสู่พวกเจ้าฟังอยู่แต่กี้
โอ้ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าฝันปุ๊บนี่ส่วนมากจะออกเลยเหรอครับปู่
มันออกตัวใดก็จ้ะ
มันสิออก มันสิออกตัวใดนะ90จั่งซี้นะ92ซี้นะ
อื
เก้าศูนย์
คันไปตีใส่แต่เลขบ้านเลา
ม ครับ
งวดนี้เลาก็ฝันอีกแล้วเลยไป หนองหานเบิ่ง
โอ้ เอาปู่เขียนให้เดี๋ยวนี้
เก้าศูนย์เก้าสอง
มันเก้าศูนย์มันเขาเจ้าอั้นเลยเดะบ่บ่แม่นนั่นกับเก้าหนึ่งนั่นเขาเจ้าสิอั้นแล้วเก้าสองนี่มีอยู่
บ่
โอ้ ถ้าเกิดแกฝันทีไรนี่เลขแกจะออกทุกทีเลยเลยครับปู่
สิออกมานั่นตีใส่เลขว่ามันออกเก้าศูนย์ก่อนวะ
อืม
ครับ
โอ้ยฝันเห็นยายระหว่างที่
โอ้
รุ่นเดียวกับเจ้านั่นเก้าสิบแล้วล่ะผู้เฒ่าผู้เนี่ย
ครับ
บัดนี้เราสิฝันอยู่สามเที่ย
เออ
นี่เที่ยสามนี่นี่
โอ้
แค่นี้
ถูกมาแล้วสองเหรอครับปู่
สองเพิ่นบ่ได้ซื้อจักนำจักเที่ย
ครับ รอบนี้รอบที่สาม
มันเด้อ
อืม
งวดแรกเราฝันน่ะมันสิออกเก้าศูนย์
ครับ
อืม
งวดที่สองมันออกเก้าสาม
ครับ
อีกงวดที่สามมันสิออกหยังนี่
อืม
มันสิอยู่หลักเก้านี่เนาะปู่เนาะ
หลักเก้า
ครับ
ถ้าฝันเห็นเรือนมันก็สิหลักแปดแต่ฝันเขาเจ้าฝันเห็นกันอยู่ป่าอยู่นานี่เห็นเป็นเลขเก้า
อืม แต่ว่าแกฝันแล้วใช่ไหมครับปู่
โอ้ยฝันหลายมื้อแล้วเดี๋ยวไปหนองหานไปถามว่าเงินเขาบ่แม่นว่าอั้นว่าเต็มเนี่ยเขาบ่ขายโดยตรง
โอ
สิ้มีแต่อั่น
เอาปู่เขียนให้ดูก็ได้ครับ
เลขมาแต่ไสซั่นเนี่ยฮะ
ปู่เขียนให้ดูก็ได้ครับผม
เลขเลขเขาอั้นติ
เลขเลขที่เขาฝันมาครับปู่
เลขปู่มักงวดนี้
ฮะ
ปู่มักตัวใดงวดนี้ค่ะเขียนมันจักหมานนะ
ครับ อืม มันเขียนละหมานนะครับปู่
ย่าปู่เขียนดิน เขียนน้ำมันนะคะอืมตัวใดตัวใดเดี๋ยว
โอ้ย
อืม
มันสิเขียนมันคือบ่ได้เขียนโดนดอกเลขเก้าแหม
เป็นเลขเก้า เป็นเลขศูนย์
นะ
เก้าศูนย์
เออเอาศูนย์นะตัว
เก้าศูนย์
อืมดังจนอั้นพุ่นละว่าติปู่
บ่บ่บ่
ว่าท่านอั้นบ่ค่ะ
ตั้งบ่ขายโดยตรงนะ
อื
โอ้
แปลกกว่าเด้กับอัน
ม
2728เด้อ
ครับ
บ่ขายเลยโดยตรงเนี่ย มันมาแต่ไสเลขกันน่ะ
สองเจ็ดสองแปดนี่มาจากไหนครับปู่
จัก
เลขอั้นเขา
ก็แต่ต่องวดเพิ่นเด้บ่แม่นนี่เด้นี่9091นี่บ่ขายโดยตรง
อ
จักมาแต่ไสื
ม ที่ที่ยายแกฝันได้คือเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งเหรอครับปู่
บ่มันเป็นจั่งซี้มันมักสิออกเก้าอั่น90 93
เก้าศูนย์เก้าสาม
เออแต่ซุมอันอันนี้เขาเรียกเขาบ่ขายดอกกัน91 90นั่น
อืม
ถ้า93นี่ไปซื้อได้อยู่92ซื้อได้อยู่
ครับ แล้วแล้วยายที่แกฝันรอบรอบที่สามคือตัวไหนครับปู่ครับ
ที่แล้วมันสิอยู่ระยะของ90 93นี่
เก้าศูนย์เก้าสามใช่ไหมครับ
แต่ว่ากับสังกะรีสามล้อว่าสิบ่อย่างเดียว
อืม ครับผม
เขาบ่ขายให้เราเด้
อื
ซื้อลอตเตอรี่ตัว
ม
อันซื้อลอตเตอรี่สนับสนุนรัฐบาลอย่างเดียวเนาะปู่เนาะ
งวดผ่านมานั่นโอ้ยไฟแม่งเอ้ย
ครับ
ทั้งลูกน้องทั้งหัวหน้าพากันลูกน้องซื้อ26 พากันซื้อข้อยซื้อ
ครับ
ลอตเตอรี่อย่างเดียว
27เลขออก 16 17เนาะบ่
อืม ครับ
อืม
มันคือเป็นจังซั่นว่ากันงงเลขแล้วเว้ย
อืม
งงเด้อ
อืมคุยเนาะปู่
สวยซื่อๆนะมันบ่ตรง
จ้ะ
แต่ว่าตุเตี้ยสำรานนี่โอ้เรียนงอนไปเล่า
โอ้
โอ้
เราไปได้มาแต่ไสคือแม่นแท้เรา
ถูกเรียงงวดเลยเหรอครับ
แล้วก็
บ่มาบ่ปู่มื้อนี้
เมื่อวานเรามาอยู่มาอยู่เครื่องมือพุ่นแหล้ว
ครับ อืม
บาดนี้มึงด้านข่อยบ่ไปนำกันข่อยบ่ซื้อข่อยว่าข่อยสิบ่ได้ซื้อเด้อเจ้าซื้อรถเราก็บอกอยู่เด้ถูกแต่ก่อนมานี่ข่อยเซาถูกเราถูกต่อบัดนี้
ครับ อื
โอ้เพิ่นนี่แปลกอยู่แท้นะ
ม
งวดนี้เพิ่นได้ตัวใดปู่
งวดนี้มันก็เราก็ซ้อมมันข่อยก็ซื้อแล้วเห็นว่าทันได้ซื้อ
อื
อ๋อตา
ม
แล้วไปนำกันแล้วต้องงวดมันต้องงวดโพด
ฟังเลขปู่ ค่ะ
ถูก ถูกเรียงงวดเลยเหรอครับปู่
เล่าแหล้ว
โอ้
เราถือปู่เป็นผู้ฝัน
หลังจากข่อยอั่นออกโรงพยาบาลมาช่วงนั้นนะข่อยมาถูกต่อเด้
ครับ ครับ
เลาบ่ใครถูกพอดีข่อยเซาถูกปั๊บเลาถูกต่อเด้บัดนี้
อื
เป็นแนวทางเนาะค่ะ
เลี่ยนๆ
ม
ปู่เนาะ
มาพลาดกันมื้อสองงวดโอ้งวดผ่านมานั่น
ครับ
เลขออกมันเป็นออกจั่งใดล่ะเราบ่มักหนึ่งเลขออกหนึ่งมีหนึ่ง
ครับ ส่วน ส่วนงวดนี้ของปู่ก็มีเก้าศูนย์เก้าสองเก้าหนึ่งนี่แหละครับปู่
อืม
แสดงว่า
สามตัวมีไหมครับปู่
ฮะ
สามตัวมีไหมครับ
มันสิเอาตัวใดใส่ล่ะหึ
อืม
ถ้าสามตัวนี่เอาไว้พี่ซะ
ครับ
ตัวตับมักซะเนาะ
ครับ
เอาอันอืมเนี่ยข้อยก็มักอยู่เด้
ตัวไหนปู่
759นี่แหม
เจ็ดห้าเก้า
มักเป็นส่วนตัว
อืม มักเป็นส่วนตัวนะครับ ปู่เขียนดินนะครับ เจ็ดห้าเก้านะครับผม
แต่หมุนเอาเด้อจั่งซี้อย่าไปเอาตรงตัว
ค่ะหมุนเอาโลดเนาะ
เนี่ยๆเออเว้างวดผ่านมา
ครับ
พวกแม่ออกมาจากหั้นเราข้อยก็บ่ข้อยสิไปหาซื้อลอตเตอรี่เด้ออั่น2772ดอก
ครับ
กับอั่น78ข้อยว่าเขาเจ้าไปซื้อต่ำลงได้เนาะ17
อืม
ข้อยไปบ่นำ 2772
แสดงว่าไม่ออกถูกกันหลายใช่ไหมปู่
ซุมื้อเขาเจ้าบ่ค่อยบอกบ่ค่อยนั่นดอก
อืม
เขาเจ้าเงียบตั่วซุมื้อนี้พลังเงียบ
ครับ เงียบซื้อไผซื้อมัน
เงียบบ่ปากถือว่าบอกแต่ก่อนนี่มันบ่เป็นจั่งซี้แต่ก่อนนี่มันบ่ล่ะมันถือว่า
เออ ครับ
บ่บอกค่ะ
อวดอ้าง <laughs> ถ้าพระถูกพระยังบ่ปาก
อืมอัดกันเลยเนาะงามบ่ปู่เจ็ดห้าเก้า
หมุนออก
เจ็ดห้าเก้านี่งามครับปู่ครับ
ตัด
ครับ อันนี้ก็เป็น
โอ้ผาหลายเนาะเสี้ยนใหญ่ๆก็ผาหมดเนาะ
ครับ
เฮ็ดเลย
โค้ง
มันติดตรงยากเลย
เดี๋ยวต้องรอโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะครับปู่เขียนดินนะครับผม
ตัวเก้าดู
ต่องวดไว้ก่อนนะครับ มี 90 92 91 759 คือตัวชอบนะครับ มันมีโอกาสที่จะกลับหัวไหมครับ ปู่เป็น 60 62 61 อย่างเงี้ยครับ
หือ
9 กับ 6 ตัวเดียวกันไหม
มันมีไหม มีไหม
มีใช่ไหมครับปู่ ครับสามารถกลับหัวลงได้นะครับผม 759ไปอาจจะเป็น 756 ก็ได้เนาะ
อืม
ครับ แล้วแต่ดุลพินิจของพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับผม แต่ปู่บอกว่ามันมีโอกาสนะครับ ครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
อืม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
สามตัวล่างเลย มันมีส่วนนี้สามตัวล่างเลยมันหมุนสงสัยอยู่เลย
อืม ครับผม มักเลยครับปู่
อืม
เจ็ดห้าเก้าเนี่ยเนาะ
ก็มักเว้าไว้อยู่แต่ยัง
สามงวดเรียงแล้วเนาะปู่เนาะ
เสียบ
อืม
หลักมามันเสียบมันบ่ตรง
ครับ
พลาดตัวเดียวนะ
อืม